เมื่อผมเล่น Free Fire อยู่นั้นก็เกิดเรื่องไม่คาดฝันขึ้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 น
ฮัลโหลเพื่อน ฮัลโหล ฮัลโหลเพื่อน นายมีไหมเพื่อน
ฮัลโหลฮัลโหล
เออเออเออแบกแบกหน่อยแบกหน่อยโอ้แม่งแพ้มาสี่ตาแล้วเพื่อน
บุรุษน้อยผู้นั้น
อ๋อได้เลยได้เลย
เออจัดไปโอ้โห
ไอ้ชิงภาษาตาแล้วเนี่ยคืนเนี่ย
จริงเหรอ โอเค
เออ
หัวร้อนนี่หมายเลยโอ้โหแม่งเลยไอ้เหี้ยแพ้เพื่อนแม่งเล่นโคตรกากเลย เดี๋ยวอะไรอะไรเพื่อน
ลงไหนดี ลงไหนดี
ลงลงตามใจเลยนายแบกเอาเลย เดี๋ยวเราโตเราเป็นลูกน้องนายเอง
โอ้ไม่ต้องอ่ะเอาเป็นเพื่อนกันดีกว่า
เพื่อนนะเพื่อนนะ
เออลงไหนดีลงสีดีไหม
เออได้เลยจัดไปเพื่อนไหนติ๊กดิติ๊กดิ ของสีเลยนะ
ปีกปีกเหรอ
โอ้ไกลยังวะเฮ้ย
หนึ่งสองสาม
เออลงพีคเลย
เดี๋ยวโดดดิ
โดดแล้วโดดแล้วโดดแล้ว เราเน็ตกากไง เฮ้ยมีคนลงอ่ะมีคนลงตรงนายด้วยเว้ย ขอสุดยอด
เรา
นายน่าจะโดนยิงแล้ว
เดี๋ยวจะฆ่า
เฮ้ยฆ่ามันเลย
เดี๋ยวจะ
เฮ้ยมันลงเป็นสองคน
อยู่ไหนอ่ะ
ข้างหลังนายเลยในในหลังบ้านอ่ะ
อยู่ไหนอ่ะ
เดินทะลุมาเออนายเดินนั้นแหละเออเดินทะลุมาเจอเลยสองคนวิ่งอยู่
รอ จริงป่ะ
ยิงดิ
ไม่กล้าบอกว่ะเฮ้ยเหี้ยเจอแล้ว
<laughs> บวกบวกเลยเพื่อนบวกเลยนายสุดยอดอยู่ละ มา ไอ้หนูพี่มาช่วยหนูแล้วน้อง
ใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้ว
เฮ้ยเราเราเป็นเพื่อนกันเนี่ย โอเคมันใกล้ตาย
ยิงมาเลยยิงมาเลย
โอ้ยิงยากว่ะปืนพก โอ้ระยะ
ยิงงัดมันเลย
ระยะไกลแม่งอย่างมั่วเลย เอ้ยหมกระสุนหมดไอ้สัตว์
โอ้ยหมด เหมือนกันเฮ้ยเจอเจอ
โอ้ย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 ไอ้สัตว์ โอ้ยโอ้ย
ตัวหนึงตัวหนึง
โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่าอย่าอย่าทำกู
เฮ้ยดันมาดันไปแล้วดันไปแล้ว
โอ้มาดันมาแล้ว
เฮ้ยมันคานมัน มันคานมันคาน
อ๋อมันคานนะกูนี่แหละคานไอชิบหาย ไอ้นายเก่งเหรอวะ
หมดแม็ก
โอ้หมดแม็กเลยเหรอโหนายโคตรเก่งเลย
เหลือ เหลือกระสุน
เก่งว่ะ
เฮ้ยขึ้นไปบนตึกนี้ดีกว่า
เอาบนตึกนะ จัดไปจัดไป
อ่ามา เฮ้ยเจอแพทย์ เจอลูกซอง
เสียงมันโคตรเด็กเลย
เฮ้ยไปตายอ่ะ อ๋อเราฆ่ามันตาย
เฮ้ยเพื่อนเราเจอคนนะเพื่อน เรายิงมันอยู่มันล้มแล้วมันล้มแล้ว
ไหนวะ เราจะ
โอ้เราฆ่ามันแล้วว่ะเก่งอะเก่งวะ
เรา
เฮ้ยเอ้ยเราฆ่ามันว่ะเก่งมะ เฮ้ยเราเพิ่งยิงคนเป็นโอ้โหเราเล่นมาตั้งนานเราเพิ่งได้ฆ่าเอง
เสียงดิ ชื่ออะไรอ่ะ
อะไรนะ
ชื่ออะไร
ชื่ออะไรเราเราเราชื่อเราชื่อต้อย
เฮ้ยบนนี้มีสกาอย่าทิ้งกระสุนสกาให้
ไหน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  ขอบคุณครับของจริงอ่ะ ทำคนดีเองเลย
เฮ้ยตรงนี้มีไม้เบสบอล
ไม้บอล มันแรงเหรอ
ไม่แรงหรอก
มันเท่อะมันเท่
<laughs> เฮ้ยเอาดาบไหมเอาดาบไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มามามา
ไปลุย
โอ้โหไปลุยเลยเพื่อน เฮ้ยเด็กดีว่ะเด็กดีว่ะไม่เกรียนว่ะเฮ้ย
ไประวังระวังมันดักหน้าบ้าน
โอ้ได้ได้เพื่อน
เฮ้ยไม่มีไม่มีไปได้ไปได้
โอเคโอเค โอ้โอ้โหนี่นี่นี่ไม่มีมึงเหรอเนี่ย นี่ไม่มีมึงเหรอเนี่ย
ตายแล้ว
โอ้ยเราเกือบตาย เนี่ยโอ้ของ ก็ก็
เฮ้ยเอากระสุนไปเลย
โอเคโอเค
กระสุนเนี่ย
โอเคโอเค แจ๋มากแจ๋มาก เราชื่อต้อยนะนายเรียกเราว่าไอ้ต้อยอย่างเงี้ย โอเคนะ นายลองเรียกเราว่าต้อยดิ
เรา เราชื่อว่าอิมนะ
อิมโอเคอิมได้ได้ได้ เราเรียกนายว่าอิ่มได้ไหม
เฮ้ยเดิน
มันเรียกง่ายกว่า
ได้
ไออิ่มอิ่มอ่านายเรียกเราว่าต้อย แต่นายต้องตะโกนหน่อยนะเราเราไม่ค่อยหันน่ะ
เอออย่างนี้แหละ ต้อยต้อยต้อย
นายต้องเรียกตะโกนหน่อยต้อยอย่างเงี้ยเราถึงจะหันถ้าต้อยอ่ะเราเราไม่หัน นายลองเรียกเราดิ
ต้อย
เอ้ยอะไรวะเพื่อน
เมียดอกส่วนตัวปะ
เฮ้ยเพื่อนคนวะเพื่อนเพื่อนคนคนตรงรั้ว โอ้เมื่อกี้มันมันยืนต่อหน้านายเลยอ่ะนายไม่โดนยิงได้ไงงงมาก โอ้เลือดมันนอกรั้วนอกรั้วเจ็บมากเจ็บมากจะตายละ
เราจะไปทำเนี่ยอย่า
ซ้ายเพื่อน เห็นไหมเห็นไหม
มันยังไม่ตายอ่ะเจอแล้วเจอแล้ว
มันมัน มันเจ็บมาก
เจอแล้วมันตาย
สุดยอดเพื่อน
ตายตายตายแล้ว
โอ้ของมันฟูมากเลยนะ ของมันเยอะมาก
ไปไปไปเอาของมัน
ได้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 
อุ้ยมีกล้อง
โอ้จริงมั้ยเนี่ย
เฮ้ยของมันน้อยมากอ๋อมีอยู่มีอยู่มีดาบอยู่มีดาบอยู่เอาดาบเลย
โอเคโอเค
มียาอยู่สองกล่องเอายาไปเลย
เกี่ยวยามาปาบ
มีดาบเอาไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราตีใครไม่โดนอยู่แล้ว
มีกล้องสองหนึ่ง มี
<laughs> เฮ้ยเด็กดีว่ะ
มา ก็คือตี้เนี่ย
มึงจะไปไหนเนี่ย
เออเมื่อกี้มันเห็นแม่คนเมื่อกี้มันเห็น
มึงบอกกู เอ้ยอิ่มมาสักทางนะอิ่มนะทางไหนทางไหนทางนู้นนะอ่าทางนู้นโอเค เฮ้ยทางไหน ไปไหน
ทางนั้น
อ่าอ่าไป
ตรงบ้านนั่นน่ะ
อ่าไปไป
บ้านสีน้ำตาลเนี่ย
นำเลยนำเลยป้ายนะป้ายนะป้ายใหญ่ๆนะโอเค
เมื่อกี้มันเห็นว่า
อิ่มมึงเมาวะเนี่ยอิ่ม
อะไรเรา
อ่าได้ได้ อิ่มอิ่มเหมือนดูดอะ
รอเราเดี๋ยวเราค้นหาของ
อิ่ม อิ่มเป็นไรไออิ่ม มึงดูดไปเลย
แล้วเขาทำ มีของอะไรบ้าง
เฮ้ย
หมดตัว
เฮ้ยนี่อะไรนี่อะไรเนี่ย
ไหน
ทำไมเราเก็บไม่ได้วะ
มันคือถังระเบิด
อุ้ย เป็นไงอุ้ย เอ็ม เอกช่วยด้วย กูจะตายแล้ว โอ้ย
จะไม่ยิง
โอ้ยเกือบตาย นี่ที่เรายิงแล้วนายนำมาอยู่ใกล้ๆนายมีสิทธิ์โดนไหมเนี่ย
โดนดิ
โอ้ยเราขอโทษเราไม่รู้เรื่องกูจะฆ่ามึงเลยทำไมมึงไม่โดนไอ้เด็กเหี้ย
ไม่เป็นไร เฮ้ยมีคนยิงมีคน
โอ้ยมีคนยิงอ่ะได้ได้เลยไหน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 
ยิงหน่อย เฮ้ยมีคนสวยโสดมีคนสวยโสด
ได้เลยได้เลย ให้เราตัวตัวนายเหรอ เราไม่มีถุงยางนะ
ป้าป้า
อ๋อมีคนมาอ๋อเราขอโทษเราหื่นไปนิดนึง โอ้ยอิ่มอิ่มทางนี้อิ่ม
เฮ้ยผ่านผ่าน
มันตายมันตายอิ่มมันตายเลยวะเพื่อน
เฮ้ย airdrop
เฮ้ยมี airdrop ว่ะเอาเอาเอาวะเอาวะเอาเอาดิอยู่นอกวงคนไม่มาหรอก เดี๋ยวเราดูศพให้เราดูศพให้เดี๋ยวมีอะไรดีๆเราบอกนายมีกระเป๋าแล้วก็มียา อ้าวอิ่มแม่เรียกแล้วอิ่ม
ตายด้วย
เอ็มแม่มึงเรียกอ่ะอิ่มมึงแบกกูก่อนมึงอย่าเพิ่งไปนะอิ่มนะ ดีเสียงแม่มึงแวว อิ่มอย่าเพิ่งไปนะอิ่มนะ
แต่ไปนี้ก่อน
อิ่มนายคุยกับแม่เหรอ
อือฮึ
อ๋อแม่เราก็เรียกกินข้าวเมื่อกี้เลยอ่ะนะแม่เราเดินมาแล้วก็พูดไอ้ต้อยกินข้าวไอ้เด็กเหี้ยอย่างเงี้ย เราก็ตกใจเลยนะตกใจเลย เออเราก็ทำอะไรไม่ได้เราก็
น่ะไอ้ถังระเบิด
คือจริงๆแล้วนะครับท่านผู้ชมผมจะเอา snipe ที่ผมเล่นบนคอมนะผมจะเล่น
มามา ไปไปไป
snipe แต่มันเอา snipe ผมไป ไอ้อิม มึงไม่โดนระเบิดถังกูได้ยังไงไอ้อิม
ระวังคนนะ ระวังคนนะ
ได้ได้เราจะระวัง มีรถอยู่ซ้ายมือ เฮ้ยอิมเจอคน
เกิดแล้วนี่ โอ้ยตายเอ้ยตายตายตาย
อิ่มคนเยอะวะเพื่อน
เราตายแน่นอน
คนเยอะช่วยไม่ได้โอ้โหคนแม่งเยอะมาก ดูดิ โอ้โหดูดิเต็มเลย เราเห็นว่ามันสี่ตัว เอาอิ่มเราไม่ได้ยินนายเลยวะเพื่อนเดี๋ยวเรา add นายไปนะ <laughs> ไออิ่ม อย่างน้อยมันก็ล้มก่อนกู วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับกูตัดจบเงี้ยกูอินดี้